ให้เกียรติขึ้น บนประลัมพิธีนะครับ เพื่อรับคำ ครับขอ
ครับ ผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา วันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2554 จังหวัดแม่ฮ่องสอนในวันนี้ องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ได้รับเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเรือใบประเภทโอเค เมื่อวันที่ 9 ถึง 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2510 ณ กรุงเทพมหานครนะครับ และได้ทรงรับเหรียญทองจากการแข่งขันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในพิธีปิดการแข่งขันณสนามสุรศัยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2510 ในส่วนจังหวัดของแม่ฮ่องสอน จะได้ดำเนินการจัดการแข่งขันวันกีฬาแห่งชาติในวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ แชร์บอลเซปักตะกร้อเทนนิสแบดมินตันเปตอง และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน และการออกกำลังกายแบบแอโรบิกแดนซ์นะครับ ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน ดำเนินการจัดการแข่งขันครั้งนี้ สองครับสำนักงานเทศบาลเมืองแม่
ผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และนักกีฬาของทุกกระทรวง ที่วันนี้จะลงแข่งขันทุกท่านครับ ที่จริงวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ราชการจังหวัดมาทำหน้าที่แทนสอน มติคณะรัฐมนตรีทุกวันที่ 16 ธันวาคมของทุกการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ และก็ภาคเอกชนในจังหวัดที่เราจะจัดให้มีการ แข่งขันกีฬา เพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนภาคเอกชนต่างๆในจังหวัด เรื่องนี้ผมถือจะมาทวงแชมป์คืนนะครับ ผมเชื่อว่าปีที่แล้วนั้น หลายๆส่วนราชการ ต้องยังมีความ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นได้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬานะครับขอเรียนว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นนะครับตั้งแต่เราได้นายกสมาคมนะครับท่านนิพนธ์ได้เหรียญทองเหรียญเงิน กีฬาที่ไม่เคยคิดว่า
การเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งท่านบุญเพียรมาสวัสดิ์นะครับให้เกียรติมอบถ้วย งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ให้การสนับสนุนงบประมาณขอเรียนเชิญท่าน ก็จะเป็นตัวแทนของภาคการแข่งขันในระดับชาติที่จังหวัด ด้วยกันครับ ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านก็ลงไปด้วยท่านลงไป นำเต้นออกกำลังกายด้วยนะ หลายคนยืนมองและยิ้มมาอยู่ข้างหลังนะครับมาเต้นด้วยจะสนุกกว่านะฮะอย่ายืนมองแล้วแต่ยิ้มมาเลย
คุณนิติกร คุณอัชรา ค่ะท่านถัดไปนะคะคุณ บุญ